สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้โชว์หน้าโชว์ตากันหน่อย <coughs> มีหลายคนคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ อีกเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ ดูช่องครูวัยเก๋านะครับ วันนี้เราจะมาสร้างเกมนะครับ เกมง่ายๆสำหรับเด็ก คือเกมงูหลายคนคงเคยเล่นกันแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเองนะครับ ด้วย เอ ไอ ง่ายนิดเดียวนะโค้ดเป็นร้อยๆบรรทัดนะครับ แต่ใช้ เอ ไอ สร้างโดยใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ลองเล่นดูก่อน <laughs> ให้ลองเล่นดูก่อน อ่าคลิกนะ เนี่ยครับสตาร์ทผมก็อันนี้เขาจะบอกด้วยนะครับว่า ผมให้ใช้แป้นนะ ให้แป้นลูกศรนะครับ ผมก็คลิกที่ start นะครับ เนี่ยตัวสีเขียวเป็นคนเล่นนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรให้ไปชนจนจุดสีแดงนะครับ อ่า นะครับ อ่า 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 ตอนเลี้ยวเราค่อยกดลูกศรเนาะ นะครับ ตอนเลี้ยวเราค่อยกดลูกศร เห็นไหมครับ อ่า สนุกไหมครับ <laughs> จะสะสมไปเรื่อยๆเนาะ จะสะสมจุดไปเรื่อยๆ งูก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อ่า กดจิ้มมาอุ้ยเลยนิดนึงแล้วก็หักขวา อ่า นะ ก็จะเป็นโอเคนะ อย่าว่าแต่เด็กเลยนะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ปึ๊บ โอ้ไม่ เดี๋ยว เอาไว้ อ่า โอเค แต่ถ้าชนขอบเมื่อไหร่ เกมก็ over แล้วก็บอก your score เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มาแข่งกัน อ่า เป็นไงครับ อ้าว เรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เข้า Google หาใช้ตัว Claude ก็แล้วกันนะครับ ใครอยากจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ นี่ผมจะใช้ Claude เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไปครับ คลิก continue นะ ผมไปเป็น step step นะ ตามสไตล์ครูวัยเก๋านะครับ เอ ไอ step by step โอเค คลิกถัดไป เหตุผลที่ใช้ Claude ก็อาจจะเหมือนกับอีกหลายตัวนะ เพราะว่าพอเราเราให้เขาสร้างโค้ดปุ๊บ แล้วมันก็จะแสดงตัวอย่าง แสดงตัวโค้ดด้วย แสดงตัวอย่างให้เห็นด้วยนะครับ โอเค เราเข้ามาแล้วเนาะ ผมก็ไปก๊อปโค้ดมา เดี๋ยวผมเอาโค้ดวางไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเอาเอาแบบแรกนี่ก่อนนะครับ เอาแบบแรกนี่ก่อน คือเราจะให้เล่นโดย เอ ไอ Control เองนะครับ เราให้ เอ ไอ Control กด Control V ไปนะครับ ให้เขาสร้างด้วยภาษา HTML CSS แล้วก็ JavaScript ให้ เอ ไอ เป็นตัว Control ปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวขึ้นไป อ่านะครับ โอ้โหใช่ไหมถ้าเรามานั่งเขียนโค้ดเองนะครับ โค้ด HTML โค้ด Java โค้ด CSS โอ้โห ใช้เวลาผมว่า เป็นวัน เป็นวันเลยเนาะ อ่า โอ้เห็นไหมเดี๋ยวดูแล้ว โอ้โห กี่บรรทัดอ่ะ ครับ โอ้โห แล้วอย่างนี้ ไม่ต้องเรียนโปรแกรมนะ นะ ใช้ เอ ไอ สร้างเลยนะครับโอ้ตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้เรามี เรื่อง เกี่ยววิชาเรียนด้วยนะ หรือสาขาวิชาในการเรื่องของการสร้างเกมและแอนิเมชันโอ้ใช้ตัวนี้ สบายเด็กบอกสบายคิดไอเดียอะไรได้ออกมาให้ เอ ไอ จัดการให้ นะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้คำสั่งบ้างนะว่า เป็นอะไร โดยที่เราจะต้อง เข้าเข้าไปแก้ไขคลิกนะขึ้นมาแล้วนะ มี score นะครับ high score คลิก start game ปึ๊บ เอ ไอ ก็จะเล่นเอง อ่าเราให้ เอ ไอ เล่นเองเพลินๆโอ้แล้วเมื่อไหร่จะเกมเนี่ย ถ้า เอ ไอ เล่นเมื่อไหร่จะเกมเนี่ย อ่าโอ้โหเห็นไหม รอดไปรอดมาได้นะอ๋อ game over ได้สิบเอ็ดแล้วก็ restart เกมได้ อันนี้คือเราใช้ ให้ เอ ไอ เล่นนะครับ แล้วเราอาจจะเป็นการสุ่มเนาะน่าจะเป็นการสุ่มว่าจะได้กี่แต้ม นะครับ เราคลิก start game ครับ อ่านะ อ๋อ นี่เริ่มต้อง reset ใช่ไหม reset เริ่มที่ศูนย์แล้วก็ start ตอนนี้เขาบอกว่าให้สกอร์มันสกอร์สูงสุดอยู่ที่สิบห้า อ่าเขาก็จะสุ่มให้ เอ ไอ สุ่มเล่นไปเรื่อยๆ ดูที่ว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับคนคลิกแล้วมาแข่งกันอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ผู้เล่นไม่ต้องใช้ลูกศร ไม่ต้องใช้แป้นพิมพ์ให้ เอ ไอ เล่น แล้วมาสุ่มกันว่าใครจะมากกว่ากัน อ่า อันนี้เริ่มคนได้สองเริ่มมากขึ้นละนะครับ โอเคเนาะ ปึ๊บ อ่า อันนี้คือให้ เอ ไอ เล่นแล้วเรามาสุ่มแข่งกันโดยที่เรานั่งดูเฉยๆลุ้นกันว่าใครจะได้สกอร์มากกว่ากัน นี้ถ้าเราอยากจะให้เราเล่นเองล่ะ นะครับ ผมก็จะเอาเราไปคลิกที่ตัวนี้นะครับก็เลื่อนเมาส์มาวางก็ตัวก็จะมีเมนูขึ้นมาคลิกที่ start new chat นะครับโอเค เดี๋ยวผมไปก๊อปตัวที่สองมานะครับ ผมก็บอกว่าให้สร้างเกมงูด้วยสาย HTML CSS JavaScript โดยที่ให้ผู้เล่นเป็นผู้ control arrow key ก็คือแป้นลูกศรนะครับ กลับไปดูซิว่าเขาจะทำให้ผมไหมผมอยากจะเล่นเอง อ่าผมอยากจะให้สร้างเกมนี้ให้เด็กเล่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้ เอ ไอ เล่น ผมก็รันไปแล้วก็เราก็ คลิกที่ลูกศรเลย enter ก็ให้เขียนว่าครับหน้าอะ เพราะนั้น จุด สำคัญนะครับในการให้ให้ เอ ไอ ช่วยเราเขียนโปรแกรมนั้น มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของเราว่าเราต้องการอะไร ถ้า เอ ไอ สร้างเสร็จปุ๊บเราบอกเอ้ยยังขาดตรงนี้อยู่เพิ่มตรงนี้หน่อย อย่างเมื่อกี้เรา เอ ไอ บอกไม่เอาเราผู้เล่นเราก็บอกเข้าไป เขาก็จะเขียนให้เรานะครับ <coughs> ที่จริงนะถ้าเราไม่คลิก New Chat เนาะเราใช้ตัวเดียวก็ได้นะให้เขาช่วยแก้ให้หน่อยก็ได้นะครับอันนี้ผมคลิก New Chat ก็แล้วกันครับ เพลินไหมครับเพลินไหมครับอ่าโอเค ก็เขาจะจะมีตัวนี้นะ play play again นะปึ๊บ อันนี้เราใช้เราใช้ นะครับเราใช้ลูกศรเราใช้แป้นคีย์บอร์ดของเราละ นะ อืม โอ้โหโอ้โห อ่าโอเคชนก็คุณก็จะได้สามแต้ม ก็คลิก play again แต่นี่เราบอกถ้าเราจะเอาเกมนี้สำหรับเด็กเราก็เพิ่มไปนิดนึงก็ได้นะครับ เราก็ชักเนี่ยเราบอกว่า for kid ให้ slow หน่อยเพราะเด็กเล่นไม่ทันแน่นะครับเราก็ copy ไปเดี๋ยวเราก็เอาไปวาง เราก็บอกว่าให้เขาช่วยแก้ให้หน่อยนะ please อ่า please create สำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็ก อืมเขาก็จะแก้ให้ ก็จะเร็วขึ้นก็ไม่ก็ ไม่ใช่เร็วขึ้นก็เร็วปกติเลยนะ นะครับให้เขาเขียนใหม่หรือให้เขาแก้ไขเขาก็จะอันนี้ถ้าเราบอก please create I create ก็ให้เขาทำใหม่เลย นะครับ โอเคเราให้เขาสร้างนะครับ for kid slow หน่อย พอเมื่อกี้เร็วไป นะเด็กเล่นไม่ทันเนี่ย ครับผู้ใหญ่ยังจะแย่เลย มาแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อ่า โอ้โหสุดยอดนะครับ เอ ไอ ช่วยเราได้เยอะ นะเพราะนั้นใครที่ไม่เป็น เอ ไอ ก็ควรที่จะรู้เกี่ยวเรื่อง เอ ไอ ไว้บ้างนะครับเพราะว่า เอ ไอ ก็จะมาแทนที่ คนที่เป็น เอ ไอ ก็จะไปแทนที่คนที่ ไม่เป็น เอ ไอ นะ เราก็ดูนะครับ ยุคนี้สมัยนี้เราต้องใช้ เอ ไอ เป็นอ่ามี Apple ด้วย <laughs> โอ้โห อ่าเห็นไหมแต่ละครั้งที่เขาเจนออกมาจะไม่เหมือนกันเหมือนกับที่โชว์ให้ตอนแรกใช่ไหมอ่าอันนี้ก็สำหรับเด็กก็จะนั่นยิ่งขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปุ่ม start ไหมปุ่ม start ไหม เดี๋ยวนะครับเราเริ่มคลิกลูกศรเลยนะครับ ปึ๊บอ่า อ๋อเก็บ Apple เก็บ Apple นะครับ อ่า เก็บ Apple โอ้เด็กก็ชอบเลยสิเนี่ย <laughs> อ๋อมาได้ครับ นี่ มาดิ แต้ม อ่า อ๋อหอ เออแต้มจะโชว์ตรงนี้เห็นไหมแต้มจะโชว์ โอ้โห เออเล่นได้ เอาเดี๋ยวนะครับปึ๊บ อืม อ่าเก็บอ๋อเก็บแอปเปิลอ่าเห็นไหมแล้วแต่ เอ ไอ เขาจะจินตนาการหรือถ้าเราบอกให้เขา ถ้าเราไม่บอกให้เขาเขาก็จินตนาการว่าเอ้ยเกมสำหรับเด็กเนี่ยควรที่จะมีรูปภาพประกอบด้วยหรือเปล่า โอเคนะครับ ได้ อันนี้น่าจะใช้เป็นเวลาหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าอีกนิดนึง เดี๋ยวนะครับปึ๊บ หยุดก่อนนะหยุดปึ๊บ หยุดก็ใช้ลูกศรใช้เครื่องมือ paste อ่าใช้ space อ่าเคาะ space bar นะเราก็ต้องดูว่าโอเคเขาให้ใช้ตัวไหนนะครับ อ่าเอาใหม่เราบอกเดี๋ยวเราบอกเอาใหม่ดีกว่าเนาะ เราบอก new chat นะใส่คำสั่งโค้ดเดิมเนี่ยนะ โค้ดเดิมเพราะว่าเราดูที่เราดูแล้ว น่าจะ เราก็ให้เขาเจนใหม่ก็ได้นะครับโดยคลิกที่ new chat เดี๋ยวให้เขาเจนใหม่เขาจะเจนมาจนกว่าที่เราจะถูกใจของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธี copy เอาไปใช้ นะเอาไปเปิดเครื่องให้เด็กใช้นะครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะเจนออกมาให้ <coughs> เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ หรือวิธีปรับปรุงโค้ดด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับถ้าถ้า เอ ไอ เขาเจนออกมายังไม่ตรงใจเราเรามีวิธีที่จะทำอย่างไรให้เขานะครับ อ่าโอเคเห็นไหม ก็จะมาบอกว่าใช้ลูกศรขึ้นลงนะมีปุ่ม start game นะโอเคเนี่ยอ่า เนี่ยนะถ้าเราเข้าเจนออกมาอย่างเงี้ยนี่คือเกมงูจริงๆนะครับนี่คือเกม อ่าเราก็คลิก start game เช็คดูก่อนเนาะเช็คดูก่อนนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ over เดี๋ยวนะผมดูไม่เต็มจอนะครับ เอาใหม่ลองคลิกดูเปิดได้มองเห็นละ เอาเราก๊อปโค้ดไปดูกันนะครับดูเต็มจอเพราะอันนี้อาจจะไม่เต็มจอเนาะ ผมคลิกตัวนี้นะครับ copy content อ่า แล้วก็ไปเปิด อ่า Notepad เนาะ นะถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะรู้นะครับว่าวิธี copy code ไปเป็นอย่างไร copy code ไป new tab edit paste ลงไป save นะครับ ผมใช้ snake เดิมเลยนะจะเป็น snake สองก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่า แล้วก็ save as เป็น จุด HTML อ่า แล้วเราลองไปเปิดเล่นดูนะครับอันนี้ snake สอง อ่าอันนี้ก็จะเห็นเต็มหน้าจอคลิก start game อ่าจะได้มองเห็นเนาะ ถ้าเมื่อกี้ preview อาจจะมองไม่เห็น อ๋อเป็นผลไม้ด้วยนะครับ เป็นผลไม้ด้วย <laughs> game over อีกทีนึงกำลังสนุก ครับ ปึ๊บ อ่าต้องเคาะ ปึ๊บเคาะ เลี้ยว เลี้ยว อ่านี่โอเคนะ โอเคไหมครับ อืม โอเค อ่า เป็นไงครับ พอได้พอได้เนาะเป็นไงครับคลิปนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราถ้าเรายังไม่ถูกใจก็เข้าเข้าเกณฑ์ใหม่ หรือ จะมีคำสั่งเช่น บอกว่าให้ please check correct again ถ้าเกิดมันขึ้น error มา บางครั้ง เอ ไอ ก็เขียนให้ error เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่คำว่า please check correct again ให้ช่วยเช็คความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ละอ่า ไปเล่นกันนะครับ ไปเล่นกันนะเป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ เอ ไอ ตัวนี้สร้างเกมงู เก็บผลแอปเปิลให้ด้วยผลส้มให้ด้วยอ่า ลองเอาไปใช้กันดูครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ